โอมาเถิดนะกระไรแม่มาสวัสดีครับนะอยู่กับช่อง Karamine อีกแล้วเนาะเห็นร้องเพลงมาอย่างเงี้ยแน่นอนเราอยู่ที่ศรีวิชัยฟาร์มแต่ฟาร์มเนี่ยนะมันเป็นฟาร์มของเอกชัยศรีวิชัยหรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปรู้จักกับเจ้าของฟาร์มนะฮะขอเสียงตบมือให้กับเอกชัยศรีวิชัย <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่ะน้องซันนั่นเอง
ครับสวัสดีครับ
ซันคำถามแรกอันนี้คือเป็นฟาร์มของเอกชัยศรีวิชัยปะ
ครับ ไม่ใช่ครับ
<laughs> แล้วทำไมถึงชื่อศรีวิชัยฟาร์มอ่ะ
ชื่อศรีวิชัยฟาร์มเพราะว่าตั้งอยู่บริเวณเขาศรีวิชัยครับผม
คือโซนตรงเนี้ยคือเขาเรียกว่าบ้านศรีวิชัยถูกต้องไหมอำเภอพุนพินนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการมาตรงเนี้ยไม่ไกลเลยนะถ้ามาจากตัวเมืองสุราษฎร์ที่เขาเรียกว่าบ้านดอน
ครับผม อำเภอพุนพินครับ ครับผม
เนาะแล้วข้ามมาฝั่งเกาะลำพูนะฮะเราก็จะเจอที่ฟาร์มศรีวิชัยเนาะซึ่งฟาร์มนี้มันเปิดมากี่ปีแล้วซัน
ถูกต้องครับ 30 ปีแล้วครับ
30 ปีแล้วนะที่พามาเที่ยวฟาร์มวันนี้เนาะอันนี้มันเป็นฟาร์มนกฟาร์มแกะฟาร์มแพะฟาร์มอะไรซัน
ฟาร์มกุ้งครับกุ้งขาว
เป็นฟาร์มกุ้งนะจำนวนทั้งหมดกี่ไร่เอ่ย
1,000 ไร่ครับ
พูดใหม่ที่กี่ไร่
1,000 ไร่ครับ
1,000 ไร่นะฮะอันนี้เรามาคุยกับนายหัวนะฮะฟาร์มกุ้ง 1,000 ไร่ถามว่าทำไมต้องมาฟาร์มกุ้งฟาร์มนี้เพราะว่าน้องซันเนี่ยนะกับ Karamine เนี่ยรู้จักกันแล้วรู้จักตอนไหนซัน
รู้จักกันตอนเรียน
ตอนเรียนนะที่ธรรมศาสตร์นะฮะซันก็เป็นรุ่นน้องนะแต่ว่าพิเศษกว่านั้นอีกเป็นเด็กสุราษฎร์ด้วยนะฮะเราเรียนเทพมิตรถูกต้องไหมอ่ะโอเคเดี๋ยวเข้าข้างในดีกว่านะเพราะว่าฟาร์มมันใหญ่มากจะได้ไปดูเอ้ยตรงไหนคืออะไรตามมาครับไปเลยจุดตรงนี้คืออะไรอะซัน
สุราษฎร์ครับ ใช่ครับ เทพมิตรครับ อยู่ตรงนี้ครับเป็นออฟฟิศของที่ฟาร์มครับเวลาจับกุ้งคัดกุ้งอะไรก็จะมาจับกันตรงนี้เลยครับ
แล้วอันนี้คือบริเวณที่ต้อนรับแขกต่างๆใช่ไหม
ใช่ครับ
อุ้ย มี map ด้วยนี่คือ map ของฟาร์มเหรอ
ใช่ครับอันนี้คือทางของฟาร์มทั้งหมดเลย
ช่วยชี้ให้หน่อยซิว่าคือตอนนี้เราอยู่ตรงไหนของฟาร์ม
ตอนนี้เราอยู่บริ
เดี๋ยว การโชว์ map คือมีการยิงเลเซอร์นะฮะอ่ะอยู่ตรงไหน
ตอนนี้คือเราอยู่บริเวณตรงนี้แหละครับ
โอเคอันนี้คือเป็นทางเข้าที่พี่เข้ามาถูกต้องไหมครับ
ติดถนน ใช่ครับ
แล้วเราแบ่งโซนเป็นตัวอักษรเลย A B C เหรอ
ใช่ครับเป็น A B C D E ครับ
โซน A ที่เราอยู่นี่คือโซนเลี้ยงกุ้งเลยไหมครับ
เลี้ยงกุ้งหมดเลยครับ
แล้วบ่อตรงนี้คือนี่คือบ่อกุ้งแล้วเหรอ
อันนี้เป็นบ่อพักน้ำครับถัดไปเป็นบ่อเลี้ยงกุ้งแล้วครับ
อ๋อคือการพักน้ำกุ้งคืออะไรอะซัน
การพักน้ำก็คือการเก็บน้ำเอาไว้ใช้สำหรับในการเลี้ยงครับบ่อเลี้ยงกุ้งประมาณ54บ่อครับทั้งหมดครับ
54 บ่อกุ้งพันธุ์ที่เราเลี้ยงมันคือพันธุ์อะไรอะ
ครับ เป็นกุ้งขาวแวนนาไม
กุ้งขาวไดนาไมต์
แวนนาไมครับแวนนาไม
กุ้งขาววันนาไม
แวนนาไม
แวนนาไมซึ่งเป็นกุ้งไทยไหม
ครับผม
อยากไปดูฟาร์มแล้วซันพาไปดูฟาร์มหน่อยได้ไหม
ได้
คือคนที่เข้าบ่ออย่างเงี้ยมันจะต้องล้างล้อก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ในบ่อคือเป็นอะไรครับซัน
เป็นด่างทับทิมครับ
โอเคไม่ว่าจะเป็นรถมอไซค์รถเครื่อง
ทุกรถครับ
ผ่านหมดเลยเนาะ
ต้องผ่านบ่อล้างล้อก่อน
โอเคอ่ะไปซันพี่สังเกตคือบางบ่อก็ไม่มีที่กั้นบางบ่อที่มีที่กั้นคืออะไรอ่ะ
ที่กั้นตรงนี้นะครับที่เป็นสีแดงๆเนี่ยเรากั้นเอาไว้เพื่อกันนกครับกันนกลงมากินกุ้งกันนกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ จริงเหรอนกก็ต้องกั้นเหรอ
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่นกที่กินกุ้งคือนกอะไรอ่ะ
เป็นนกนางนวลครับมัน มันจะเป็นตัวนำเชื้อโรคมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือหือแล้วกุ้งเนี่ยที่เราเลี้ยงอ่ะก็คือที่มีที่กั้นคือมีกุ้งแน่นอนข้างใน
กุ้งแน่นอนทั้งหมดทั้งบ่อเนี่ยครับ
อ๋อแล้วตรงนั้นคือที่ปั่นออกซิเจนถูกต้องไหม
ใช่ครับเป็นเครื่องให้ออกซิเจนครับ
อ่าฮะ แล้วตรงกลางครับสีดำๆนี่คืออะไรครับ
ตรงกลางสีดำเขาเรียกว่า auto feed
auto feed คือให้อาหารอัตโนมัติ
เป็นใช่เป็นเครื่องให้อาหารกุ้งอัตโนมัติ
อ๋อคือเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแบบมาโปรยให้อาหารไม่ต้องใช้คนแล้ว
ใช่ ใช่
ก็สังเกตว่ามันจะหมุนตลอดเวลาเหรอ
ใช่มันจะตั้งได้ครับเป็นเวลาอะไรเงี้ย
อ๋อแล้วแต่ว่าเราจะให้ทุกชั่วโมงมันต้องให้ถี่แค่ไหน
มันจะมีตัวหมุนว่าหว่านอาหารกี่วิหยุดกี่วิอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะอันนี้เราสามารถไปยกกุ้งได้เลยใช่ไหม
ได้เลย
เดี๋ยวเราไปยกกุ้งกันดีกว่าตามมาฮะ คือดูดน้ำจากทั้งบ่อให้หมดเหรอให้หมดให้เหลือน้อยที่สุดเหรอ
ดูดน้ำออกมาเรื่อยๆใช่ ให้หมดเลย
ให้หมดบ่อ
ใช่พอดูดออกมาปุ๊บเราก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นอวนลากกุ้งมาเงี้ย
แล้วกว่าที่เราจะลากอย่างเงี้ยเราต้องเลี้ยงนานแค่ไหนอาจารย์
เลี้ยงประมาณ3 เดือน
แล้วการขายอะสมมติพอได้กุ้งปุ๊บเราขายให้ใคร
เราขายให้ห้องเย็นครับห้องเย็นกับพวกแพอะไรเงี้ย
แล้วได้ข่าวว่าขายไกลถึงอเมริกานี่จริงปะ
จริงครับ
ขายให้ใครที่อเมริกา
ขายให้คอสโก้ที่อเมริกา
อ๋อคอสโก้คือเป็นเหมือนแมคโครบ้านเราถูกต้องไหม
ต้อง
เดี๋ยวไปดูนะฮะวันนี้ไหนหัวจันนะจะมาจับกุ้งให้เราดูนะไปดูดีกว่าอันนี้คือแห่ไหมหรืออะไร
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นยอ
อ๋อยกยอเราก็เบาๆอย่าให้กุ้งมันรู้ตัวเฮ้ยน้องน้องน้องยังไม่ตายโอ้ ตัวใสมากใช่ไหมซึ่งทั้งฟาร์มเนี่ยเราเลี้ยงแค่กุ้งพันนี้พันเดียวซึ่งอันเนี้ยขนาดเกิน3 เดือนแล้ว
อันนี้ประมาณอยู่ที่ประมาณ35ตัวโล
35 ตัวโลอันนี้ก็เราเป็นอุปกรณ์ทดสอบได้ใช่ไหมว่าเอ้ยกุ้งมันตัวขนาดไหนแล้วอะไรอย่างนี้จับมาดู
ใช่ เราจะดูว่ากุ้งมันกินอาหารหรือเปล่าแบบขี้กุ้งมันเป็นเส้นยาวหรือเส้นเล็กอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
โอเคเดี๋ยวเราไปดูรอบๆฟาร์มกันดีกว่าเนาะไปครับ
ได้ครับ
เมื่อกี้พี่ดูไกลๆอ่ะพี่นึกว่าสีแดงๆอย่างเนี้ยคือรั้ว
ครับ
แต่จริงๆไม่ใช่นะซันเนาะ
ไม่ใช่
คือมันแบบว่ารวมศูนย์มาอยู่ที่ตรงกลางแล้วเหมือนที่ซันบอกอันนี้ก็คือเป็นจุดที่เอาไว้กันนกนางนวล
ครับ
ไม่ให้บินมา
ลงไปกินกุ้งใช่
กินกุ้ง ความลึกในบ่อซันมันจะต้องลึกขนาดไหนในการเลี้ยงกุ้ง
ประมาณ1.5 เมตร
1.5 เมตร
2 เมตรประมาณ
อ๋อก็คือเหมือนสระว่ายน้ำทั่วไปเนาะแล้วเหมือนอันเนี้ยคืออยู่ในโซน B หรือยัง
อยู่ในโซน B แล้วอันนี้เป็น B1
B1 อันนี้ B1 นี่ความกว้างขนาดเนี้ยมันเท่าไหร่อาจารย์
บ่อนี้6 ไร่ครับ
นี่บ่อนี้6 ไร่โอเคแล้วเครื่องปั่นออกซิเจนนี่คือต้องใช้เยอะขนาดไหนใน6 ไร่
ตัวนี้เขาเรียกว่าแขนสั้นตัวนี้เขาเรียกแขนยาว
ต่างกันยังไงอะเครื่องปั่นออกซิเจนแขนสั้นแขนยาว
แขนยาวเรามันจะมีใบพัดมากกว่า
ก็คือสร้างออกซิเจนได้มากกว่านั่นเอง
แขน ใช่ใช่
อันจุดนี้ก็ยังมี auto feed เหมือนบ่อตรงนู้นใช่ไหม
มีทุกบ่อ
ไม่เคยคิดเลยว่าคือเรารู้จักกันในคณะเนี่ยว่าเจอแต่ละทีก็มีแต่ความตลกไร้สาระและอันนี้คือมาเจอในแบบมุมแบบมาดนักธุรกิจอ่ะอันนี้ลองมาดูแลให้ที่บ้านนานแค่ไหนแล้ว
ได้ประมาณปีครึ่งแล้วครับมาดูแบบเต็มตัว
อ๋อ ต้องเล่านิดนึงก่อนหน้านี้เราเป็นเด็กเทพมิตรถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
แล้วก็ได้โควต้าไปเรียนแล้วเป็นโควต้าอะไร
โควต้านักกีฬา
นักกีฬากีฬาอะไร
ว่ายน้ำครับ
ว่ายน้ำได้ข่าวว่ามีดีกรีด้วยเป็นถึงระดับประเทศ
เป็นเยาวชนทีมชาติครับ
นี่คือเยาวชนทีมชาติ
ครับผม
ท่าอะไรท่ากบท่าฟรีสไตล์
ถ้ากันเชียง
เกือบจะได้แบบเป็นคู่แข่งไมเคิลเฟลป์สแล้วนะ
<laughs>
<laughs> เนาะมันเลี้ยงกุ้งซะก่อนนะสมัยตอนเรียนเนี่ยเราก็ยังแบบแข่งให้กับธรรมศาสตร์อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปแข่งกีฬามหาวิทยาลัยได้อะไรบ้างไหม
ได้เหรียญทองแดงครับในท่ากรรเชียง200
นะก็มีความเป็นดีกงดีกรีแล้วเอกที่เราเรียนอ่ะซันเหมือนซันอ่ะเหมือนพี่เรียนเอกภาษาอังกฤษรู้อยู่แล้วเราต้องเรียนภาษาอังกฤษเราอ่ะเอกจิตวิทยา
ครับ
สิ่งที่เราได้จากการเรียนเอกจิตวิทยาธรรมศาสตร์และประสาทอ่ะมันคือการเรียนศาสตร์อะไรเกี่ยวข้องกันยังไงบ้าง
การเรียนเอกจิตเนี่ยมันทำให้เราเข้าใจตัวเองเข้าใจคนอื่นมากขึ้นอะไรเงี้ยครับเหมือนเราแบบได้รับฟังคนอื่นมากขึ้นได้แบบได้รู้ว่าแบบเราควรปรับตัวยังไงให้เข้ากับคนคนนี้มันทำให้เรารู้ว่าบุคลิกลูกน้องคนนี้เป็นยังไงแบบลูกน้องขี้เกียจลูกน้องขยันคนนี้เราจะสั่งงานเขายังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม เออ อย่างน้อยการที่เรียนเอกจิตมันก็ได้ช่วยตรงนี้เนาะในการแบบดูแลเกี่ยวกับคนเนาะเห็นบอกว่าศรีวิชัยฟาร์มของเราเนี่ยเนาะที่ไม่ได้ดำเนินการโดยเอกชัยศรีวิชัย
ครับ
<laughs> ดำเนินการด้วยเรากับคุณพ่อเนี่ยเป็นฟาร์มที่ค่อนข้างจะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย
ใช่ครับ
คือยังไง
คือเราทางฟาร์มเนี่ยมันจะเป็นระบบใช้ระบบน้ำรีไซเคิล100%ครับซึ่งทำมามากกว่า25ปีแล้ว
อืม อ่ะฮะ อ๋อคือปกติที่เราเลี้ยงกุ้งเนี่ยมันก็จะเกิดของเสียเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
มันคืออะไรอะของเสียในการเลี้ยงกุ้ง
มันของเสียที่เรียกมาจากแบบพวกขี้กุ้งอะครับเขาเรียกว่าเลนกุ้ง
อ่ะฮะ
คือถ้ามันปล่อยลงสู่คลองสาธารณะอย่างเงี้ยมันจะทำให้ปลาตายน้ำเน่าเสียอะไร
แล้วเรามีการกำจัดโดยที่เรามีบ่อบำบัดน้ำเสียแบบนี้
ใช่มีบ่อบำบัดครับ
ก็ใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะฮะในส่วนของศรีวิชัยฟาร์มไปเดี๋ยวเดินไปตรงนู้นกันดีกว่าคือซันเราก็เป็นเด็กสุราษฎร์ตั้งแต่เกิดเลยถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
เรียนที่ไหนมาบ้างเอ่ยก่อนหน้านี้
ตอนแรกเรียนอนุบาลครับเรียนที่อนุบาลหนูน้อยครับ
อนุบาลหนูน้อยแบลเวอร์แล้วประถมมา
ประถมเรียนที่มณิตา
โรงเรียนเดียวกัน
ครับผม
โอเคแล้วมัธยมเราเรียนที่ไหน
มัธยมเรียนที่เทพมิตรศึกษา
โรงเรียนเทพมิตรศึกษาก็เป็นโรงเรียนเอกชนชื่อดังนะซึ่งดังเพราะอะไรรู้ไหมไปประกวดชิงช้าสวรรค์แล้วได้
ใช่
champ of the champ แล้วตอนเรียนเทพมิตรเนี่ยเราเรียนสายอะไรอาจารย์
สายวิทย์ครับ
สายวิทย์น้องก็เป็นเด็กวิทย์เนาะเรียนฟิสิกส์เคมีชีวะ
เรียนหมดครับ
ความรู้ตอนนั้นได้เอามาใช้ในการเลี้ยงกุ้งตอนนี้ไหม
ทิ้งไปหมดแล้ว เรียนรู้คืนไปหมดเลยครับ
นึกว่าเคมีที่เราเรียนอ่ะมันมาดูว่าส่วนผสมของอาหารกุ้งเป็นยังไง
ไม่มีแล้ว
<laughs> ก็คือลืมหมดแล้ว
เรียนหมดแล้วครับ
ตอนนี้เรากำลังไปไหนซัน
เดี๋ยวไปที่บ่อบำบัดน้ำครับ
บ่อบำบัดน้ำที่เราบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นฟาร์มที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเดี๋ยวเราไปดูว่ามันเป็นมิตรขนาดไหนนะฮะ
ครับผม
ไปดูกันซันพี่สังเกตคือทุกบ่อมันไม่น่าจะใช่บ่อกุ้งถูกต้องไหมเพราะว่าบางบ่อเนี่ยไม่ได้มีเครื่องปั่นออกซิเจน
ครับ
มันมีเป็นบ่ออะไรบ้างบางบ่อก็คือใหญ่ไม่ได้เป็นรูปร่างเป็นคล้ายๆบ่อกุ้งแบบนี้เลย
มันเป็นบ่อเก็บน้ำครับ
อ๋อฮะ
เก็บน้ำเพื่อที่เราจะมาใช้ในการเลี้ยงกุ้ง
อ๋อก็คือว่าคือเลี้ยงกุ้งก่อนแล้วพอเลี้ยงกุ้งได้3
ใช่
เดือนต้องการขายแล้ว
ครับ
เราก็เอาน้ำเนี่ยไปบำบัด
ถูกต้อง
ก็คือที่บำบัดที่เรากำลังจะไปดูอยู่
ถูกต้องครับ
พอบำบัดเสร็จก็ต้องเอาน้ำที่สะอาดน่ะมาพักไว้
ใช่มาพักไว้เพื่อที่จะใช้ต่อ
เพราะฉะนั้น พันไร่ที่เราบอกเนี่ยไม่ได้เลี้ยงกุ้งทั้งพันไร่อันนี้คือบ่ออะไรนะซัน
100%
อ๋ บ่อ PE 100% ก็คือ PE เนี่ยก็เหมือนเป็นผ้าใบสีดำๆใช่ไหมก็คือปู PE แล้วมันจะแบบช่วยยังไงซัน
มันจะช่วยในการที่ว่าแบบมันจะไม่ทำให้กุ้งไปคุ้ยดินนะครับมันจะ
อ๋อ
ทำให้เราจัดการในการเลี้ยงกุ้งง่ายขึ้น
โอเค
สีกุ้งมันจะมีความเข้มขึ้นอย่างเงี้ยครับเหมือนจิ้งจกเนี่ยครับที่แบบว่าอยู่ในกำแพงที่สีดำตัวมันก็จะดำอยู่กำแพงสีขาวมันก็จะขาวกุ้งก็คือเหมือนกันว่าอยู่ในบ่อที่มีความดำอย่างนี้สีมันก็จะเข้ม
อ๋อ อืม อือฮึ อืม อุ้ยความรู้ใหม่
ครับ
เนาะกุ้งก็จะต้องอาศัยแบบพื้นผิวที่แบบว่าเนาะถ้าอยากให้สีดำขึ้น
ใช่
เนาะแล้วการที่แบบกุ้งเนี่ยสีดำแล้วมันจะมีผลยังไงกุ้งขาวก็ไม่ได้เหรอ
ถ้ากุ้งสีดำขึ้นเวลาต้มออกมามันจะแดงครับแดงสดน่าทานใช่
เนื้อมันก็สวยแล้วมีแบบความชอบไหมหมายถึงว่าที่เราส่งไปอเมริกาเขาต้องการกุ้งแบบไหนยิ่งตัวดำยิ่งดี
ก็ถ้าส่งไปอเมริกามันจะไม่ค่อยมีปัญหาครับส่วนใหญ่จะเป็นของจีนที่ว่าต้องการแบบสีกุ้งที่มีระดับความเข้มประมาณเท่านี้เท่านี้ตามที่เขาต้องการอะไรเงี้ยเหมือน
ยังไง อ๋อคนจีนก็จะแบบชูซี่นิดนึง
ใช่แบบว่าต้องการสี27อย่างเงี้ยมันจะมีเฉดสี
เลือกนิดนึง เฉดสีกุ้งเหรอ
ใช่มันจะมีเฉดส้มส้ม22ส้ม23ส้ม 24ส้ม25ส้ม26 อะไรเงี้ย
เออ จริงจังไปปะเนี่ย
ใช่มันก็จะมีเป็นแถบเทียบมาอย่างเงี้ยแล้วมาเทียบตอนต้มกุ้งเสร็จแล้ว
เออ โอ้โห มันเหมือนเป็นการ quality check อะนะ QC อะนะ
ใช่ใช่ครับ
ว่ากุ้งเราเนี่ยมันได้มาตรฐานหรือเปล่า
เนี่ยคือ
เดี๋ยวไม่ได้พาฉันมาฆ่าใช่ไหม
ไม่ได้ข่าวค่า
<laughs>
อันนี้คือมันเป็นบ่อที่สูบนี้ปุ๊บมันก็จะออกมาตรงนี้ใช่ไหมพี่มา พอออกมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะทั้งหมดอ่ะมันจะไหลรวมมาอยู่ตรงนี้หมดเลย
ก็คืออันนี้คือน้ำไม่สะอาดใช่ไหม
ใช่พอมันมาถึงตรงเนี้ย
อ่ะฮะ
มันก็จะทำการบำบัดก็คือดูดขึ้นมาเพื่อทิ้งมาไว้บ่อตรงนี้หลุม
หลุมนี้คืออะไรครับ
เขาเรียกว่าหลุมทิ้งเลนครับ เป็นหลุมบำบัดน้ำเพื่อที่จะให้เลนมันตกตะกอนแล้วก็ไหลออกไปสู่บ่อพักน้ำอีกทีนึง
โคตรของโคตรเข้มข้นของโคตรเข้มข้นของเลนใช่ไหมแล้ว
ใช่คือข้างใต้มันจะเป็นเลน
เรามีการทำความสะอาดเลนนี้ไหมหรือว่าปล่อยเป็นอย่างนี้
ปล่อยธรรมชาติเลยครับ
แล้วตรงนู้นก็คือเป็นน้ำที่สะอาดแล้วเหรอซัน
ใช่เป็นน้ำที่พร้อมเลี้ยงกุ้งครับ
เฮ้ยจริงเหรอคือไม่ต้องทำอะไรแล้วเหรอแค่เอามาทิ้งเลนตรงนี้
ครับ ใช่
แล้วจังหวะที่ทิ้งเลนแล้วไปน้ำสะอาดตรงนู้นมันเป็นธรรมชาติเลยเหรอ
เป็นธรรมชาติ
เฮ้ยความคิดพี่อะคิดว่าอาจจะต้องมีเครื่องแบบฟิลเตอร์เป็นตัวกรองอะไรอย่างเงี้ย
ด้วย อ๋อไม่ต้องครับ
ไม่ใช่ก็คือเอามาพักอีกแหล่งหนึ่งแล้วก็ให้เลนเนี่ยมันตกตะกอน
คือเป็นการบำบัดโดยธรรมชาติครับ
I see ขอเสียงปรบมือให้กับศรีวิชัยฟาร์มหน่อยเร็ว รักน้ำรักปลารักกุ้ง <laughs> รักสิ่งแวดล้อมถ้า เทียบกับบริเวณเนี่ยหมู่บ้านศรีวิชัยนี่คือเราใหญ่สุดไหม
ครับใหญ่สุดเลยครับในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยถ้าเทียบแล้วว่าในพื้นที่ในการเลี้ยงกุ้งเนี่ยมันก็ของบางคนก็อาจจะแบ่งเป็น 2 บ่อ 3บ่อ 4บ่อใช่แต่ของเราคือเป็นพื้นที่เดียวที่เลี้ยงกุ้งในทั้งหมด 54บ่อ
ย่อยๆ 3-4 บ่อ โอเคเป็นเหมือนคอมเพล็กซ์นะแห่งการเลี้ยงกุ้งเลย 54 บ่ออยู่ในพื้นที่เดียวกันทั้งหมดเลย
ใช่ใช่ใช่ ครับ ครับ
นะฮะ ตอนนี้ฝนเริ่มมาแล้วนะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะต้องหนีฝนแล้วนะฮะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนฤดูอย่างเงี้ยมันมีผลกระทบยังไงต่อการเลี้ยงกุ้งไหมซัน
มันอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมันทำให้กุ้งป่วยง่ายครับ
จริงเหรอ
ใช่
กุ้งป่วยง่ายแล้วต้องกินยาแก้ไอต้องกินทิฟฟี่ไหม
ไม่คือเราวิธีการทำให้กุ้งแข็งแรงคือการให้ออกซิเจนมากขึ้นอะไร
อ๋อเราก็ต้องปั่นเครื่องนั้นมากขึ้น
ใช่ใช่
กุ้งก็มีไม่สบายอ่ะถือว่าเป็นความรู้แบบใหม่เยอะมากเลยวันนี้คือก่อนหน้าเนี่ยพี่ไม่เคยรู้เลยว่าซันเป็นนายหัวฟาร์มกุ้งพันไร่คือถ้ารู้อย่างเงี้ยนะเราจะน่าตีสนิทมากกว่านี้ <laughs> ตั้งแต่เรียนเอ้ยแต่มันดีนะคือมันมีสถานการณ์โควิดขึ้นมาถูกต้องไหมแล้วธรรมศาสตร์เรามันเป็น community ที่ยังแบบเก็บ relationship อยู่อะก็เลยเกิดมาเป็นธรรมศาสตร์และการฝากร้านพี่ก็เลยรู้ว่าเฮ้ยไอซันพี่ก็เลยรู้ว่าเฮ้ยไอซันมันขายกุ้งว่ะ
ครับ
แล้วก็บอกว่าเอ้ยศรีวิชัยฟาร์มอยู่สุราษฎร์ด้วยซันช่วยบอกหน่อยว่าเรามีการปรับตัวปรับเปลี่ยนเข้าสู่ยุคแบบโควิดยังไงบ้าง
ก็การปรับตัวเข้าสู่ยุคโควิดหรือ New Normal เนี่ยเราก็คิดวิธีการว่าแบบเราจะทำยังไงให้เราขายกุ้งแบบได้มากขึ้นโดยที่แบบไม่ต้องมีคนมาซื้อโดยตรงอะไรเงี้ยเราก็ทำไปสู่มันมีธรรมศาสตร์และการฝากร้าน เราคิดว่าแบบการฝากร้านเนี่ยมันตอบโจทย์เราที่สุดแล้ว
คือปกติในกลุ่มเนี่ยเขาก็ฝากขายแบบว่าขนมจีนกะหรี่ปั๊บที่แปลกๆหน่อยก็คือมีแบบลูกจระเข้
ใช่ใช่ใช่
มีอะไรแปลกๆล่าสุดกุ้งก็มาจ้ะเนาะแล้วเราก็ไปฝากเป็นไงบ้างผลตอบรับหลังจากไปฝากร้าน
พอไปฝากปุ๊บมันดีมากครับดีแบบว่าออเดอร์เข้ามาเยอะจนแบบเราทำไม่ทันอะไร
แล้วหนึ่งในออเดอร์ก็นี่จ้ะ
กิโลครับ
อยู่จากภูเก็ตนะก็ถามว่าเฮ้ยซันพี่อยากรู้ว่าพี่ขอสั่งหน่อยสัก10 กิโลพี่ถามหน่อยซันน่ะขายได้เท่าไหร่แล้วประมาณ100 กว่าโลพี่โหนี่คือกู 10% ของซันเลยนะ <laughs> ตอนนั้นน่ะนะตอนนั้นคือแบบก็คืออยากอุดหนุนน้องแหละเนาะไปกินมีคนส่งไกลที่สุดจากไหนซัน
เชียงรายครับ
จากเชียงรายสั่งกุ้งที่สุราษฎร์ไปกิน
ใช่ครับ
ทุกวันนี้เรายังส่ง delivery อยู่ไหม
ส่งอยู่ครับ
เพราะฉะนั้นน่ะคนน่ะสามารถมาสั่งกุ้งสดๆตัวใหญ่ๆของศรีวิชัยฟาร์มได้ที่ไหนเอ่ย
ได้ที่เพจศรีวิชัยฟาร์มแล้วก็
ศรีวิชัยฟาร์ม
LINE @ศรีวิชัยฟาร์มได้ครับ
อยากกินกุ้งตัวใหญ่ๆสั่งกับนายหัวซันเท่านั้น
ครับผม
นะฮะเนื่องจากว่ามันเป็นแบบมาช่อง Karamine อ่ะเนาะวันนี้เราจะต้องแจกอะไรสักอย่างดีสำหรับคนที่ดูคลิปนี้
ได้
เอาเป็นอะไรดี
เอาเป็นถ้ามาจากช่องของพี่ไมค์ก็คือให้กดไลค์กดแชร์ของเพจของพี่ไมค์นะ
ก็คือเดี๋ยวคลิปนี้ออกไปนะครับกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ให้กี่รางวัลดีเอ่ย
10 รางวัลก็ได้ครับ
10 รางวัลเป็นรางวัลอะไรคะ
เป็นสั่งกุ้งแล้วก็เป็นส่วนลดดีกว่า
ส่วนลดเท่าไหร่
20%
เฮ้ยส่วนลด 20% นะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับใครที่กดไลค์กดแชร์นะครับเพจ Karamine แล้วก็วิดีโอนี้เนาะรับส่วนลดไปเลย 20% นะครับสำหรับการสั่งกุ้งไม่ว่าจะเป็น5โล3โล10โล100โล
กิโลก็ได้ครับผม
กิโล 20% นะฮะเพราะฉะนั้นเนาะรีบเลยนะครับเนาะกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้มีสิทธิ์รับส่วนลดสูงสุดถึง 20%
ครับ